ท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีเรื่องดีๆ มาให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับชมกันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องของเวลาวินหมดแรงเนี่ยนะครับ อาการของตัววินจะเป็นอย่างไร เราก็สาเหตุของวินที่จะหมดแรงได้เนี่ย เกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ เพราะว่าคำถามนี้มีเยอะมากนะครับ เรามาดูสาเหตุหลักๆก่อนนะครับว่าสาเหตุที่วินจะหมดแรงได้นะมีด้วยกันประมาณสี่ข้อนะครับ ก็คือข้อหนึ่งมอเตอร์เล็กไปนะครับ หรือเป็นมอเตอร์ม้าเทียมนะครับมอเตอร์เทียมนะครับ แบตเตอรี่อ่อนนะครับหรือก็แบตเตอรี่เนี่ยแอมป์น้อยไปครับทำให้วินแรงตกได้
Oh yeah.
ข้อสามคือเลือกรุ่นวินไม่เหมาะสมกับงานนะครับคือใช้งานหนักไปนะครับอันที่สี่คือรถหนักเกินกำลังครับส่งผลให้วินดึงไม่ไหวนั่นเองครับท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามวินแท้วินเทียมที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านบนนะครับท่านผู้ชมจะได้มีข้อมูลเพียงพอและทำให้เราเสียเงินครั้งเดียวครับถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อท่านจะได้ไม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับวันนี้เรามารีวิวเจ้า Mitsubishi Triton ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สำหรับการใช้งานหนักนะครับนะคือใช้ในไร่ แล้วก็ ในสวนครับ นะซึ่งไปส่งไปทางภาคใต้เนี่ยนะครับ นอกจากขนพืชพันธุ์ทางเกษตรแล้วก็ เช่นปาล์มหรือทุเรียนนะครับในหน้าฝนเนี่ยนะครับแน่นอนว่าวินทำงานหนักแน่นอนครับแล้วก็ขนของค่อนข้างเยอะครับ เราไปดูกันว่าด้านหลังเนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างเราจะได้รู้ว่าทำไมถึงบอกว่า ใช้วินหนักครับ ท่านผู้ชมครับมาดูอาการของวินที่หมดแรงนะครับว่าอาการเป็นอย่างไรท่านผู้ชมครับแล้วอาการอย่างไร ที่ มันจะบ่งบอกให้เรารู้ว่าวินนั้นดึงไม่ไหว หรือไม่ขึ้นนะครับ มันจะมีบ่งบอกอาการได้อย่างชัดเจนได้สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ เวลาเรากดวินเนี่ยนะครับเวลารถติดเนี่ยนะครับ เวลากดรีโมทเราโดนด้วยเกียร์ slow นะครับแล้วก็เดินเกาไปเรื่อยๆนะไม่ต้องเร่งจนดินเนี่ยสาดขึ้นหลังคาไม่ต้องขนาดนั้นนะเกาไปเรื่อยๆยิ่งดิ้นแรงมันจะยิ่งฝังนะครับเราก็เกาไปเรื่อยๆแล้วกดรีโมทการกดรีโมทเราก็ชะโงกออกมาดูที่ล้อนะ ถ้าดูที่ล้อแล้วเนี่ยล้อมีการขยับทีละนิดทีละนิดทีละนิดแล้วก็กดปื๊ดปล่อย ปื๊ดปล่อยอันนี้คือกรณีล้อขยับนะครับแต่ถ้าเรากดแล้วกดแล้วสี่อ่าเนี่ยล้อเนี่ยเดอยู่ที่เดิมไม่ขยับเลยกดรีโมทก็แล้วนะครับไม่ขยับเลยหรือขยับก็คือแทบไม่รู้สึกเลยว่ามันล้อขยับอันนี้เรามันจะบอกอาการได้ว่ามันติดหนักนะมันจะน่าจะติดจากใต้ท้องเป็นหลักนะครับก็คือใต้ท้องมันโดนดูดดันดินเป็นค่อนข้างเยอะนะเราก็จะต้องแก้ด้วยการ สองวิธีเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ อาการที่สองที่ที่เราจะต้องสังเกตให้เห็นได้ชัดก็คือเสียงวินครับ ท่านเมื่อสักครู่เนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าเสียงวินไม่มีโหลดเลยเสียงมันจะดังแบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับ อ่าอากาไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเสียงวินมันหมดแรงมันจะสมมติเสียงเวลากดรีโมทนะ ปี๊ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเสียงอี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 อ่าอย่างเงี้ยมัน มันบ่งบอกถึงวินไม่ไหวนะครับเมื่อวินไม่ไหวเราจำเป็นต้องใช้ตัวช่วยและตัวช่วยก็ที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือรอกเพิ่มกำลังนะครับรอกเพิ่มกำลังตัวนี้ เสมือนเรามีวินสองตัวช่วยกันทำงานแต่ก็จริงๆแล้วมีใช้แค่ตัวเดียวแต่ถ้าเรามีรอกทดแค่หนึ่งตัวเนี่ยตัวละพันกว่าบาทเนี่ยนะครับ มันจะเสมือนเรากดรีโมทตัวเดียวเนี่ยครับเหมือนมีวินสองตัวช่วยกันดึงนะครับสองแรงแข็งขันมันจะช่วยทำให้วินเนี่ยทำงานได้เบาและอายุการใช้งานก็จะยาวขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามันต้องการดึง น้ำหนักรถเนี่ยมันต้องการดึงถึงห้าตันแต่วินเราได้แค่ห้าตัน ดึงทำความความแรงได้ห้าตันแปลว่าวินทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้วินไม่ขึ้นนะครับหรืออาจจะขึ้นแต่แทบไม่ขยับเลย แต่เราพอเราใช้รอกทดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยแรงขึ้นมันจะอีกเท่าตัวมันก็จะกลายเป็นสองแรงนะมันก็จะกลายเป็นสิบตันเมื่อเป็นสิบตันปุ๊บรถขยับแน่นอนนะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มซื้อวินใหม่แบบนี้เราเรียกว่าใช้วินเป็นเมื่อใช้วินเป็นวินก็จะอยู่กับเรานานนะไม่ต้องส่งซ่อมให้เสียเวลายิ่งถ้าไปเจอส่งซ่อมมาแล้วเนี่ยไปเจอไม่มีอะไรนะเอ่อไม่มีคนดูแล
Oh yeah.
หรือผู้นำเข้าไม่ได้ไม่ได้เป็นช่างอันเนี้ยท่านจะลำบากแล้วเพราะว่า งานซ่อมส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครชอบนะครับมันก็จะเจอลูกค้านะลูกค้าทำให้ท่านเสียอารมณ์นั้นเรามาดูกันต่อเลยว่าถ้าไม่ไหวเราใช้ตัวช่วยยังไงครับเรามาดูวิธีการใช้ครับสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับในกรณีของ การใช้บางทีมันจมหนักมากนะครับอาการวินเนี่ยก็อาจจะดึงไม่ขึ้นนะฮะเมื่อดึงไม่ขึ้นเราก็จะต้องใช้ตัวช่วยครับก็คือรอกเพิ่มกำลังหรือเรียกภาษาอังกฤษว่า snatch block นะครับ
Oh yeah.
ตัวนี้เป็นรอกทดของ Hi-Winch นะครับจะเห็นว่ามีโลโก้ของ Hi-Winch
Oh yeah.
อ่า เห็นอย่างได้ชัดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราชุบซิงค์อย่างดี นะชิงตัวซิงค์ตัวนี้เพื่อกันสนิมนะครับจะได้ไม่ดูน่าเกลียดน็อตนี่เราก็กึ่งนะครับนะเราก็กึ่งนะแล้วก็เราไม่ได้ใช้แบบแบบปริ้นล็อกเป็นครีมถ่างอย่างเงี้ยไม่ดีฮะไม่แข็งแรงถ้าเจอหนักๆระเบิดครับถ้าระเบิดแล้วตรงนี้จะปลิวเข้าหาคนนะครับอันตราย เอ่อกลับมาอีกด้านครับ จะเห็นว่าตัวนี้รับได้ถึง สิบ ตันเลยทีเดียวครับ นะ สิบ ตันนี่เหลือเฟือครับนะแต่เรา test มาแล้วที่ สิบห้า ตันก็ยังไม่เป็นไรใส่ที่ไม่เป็นอะไรเพราะว่าน็อตตัวนี้ ความแข็งแรงอยู่ที่น็อตตัวนี้เรากลึงขึ้นมา ซี เอ็น ซี ขึ้นมาเลยครับ นะโอกาสที่น็อตตัวนี้จะขาดไม่มีเลยครับนะเพราะนั้นเรา test ที่กัน สิบห้า ตันไม่มีปัญหาแต่สเปคเราเขียนไว้แค่ สิบ ตันเพราะฉะนั้น ตัวนี้ราคารุ่นใหม่เนี่ยนะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเนี่ยคุ้มแน่นอนครับใช้ลืมนะถ้าไม่หายนะครับ แล้วก็ส่วนของร่องสลิงตรงนี้เนี่ยนะครับใส่สลิงได้ถึง สิบสี่ มิลเลยทีเดียวครับ
Oh yeah.
นะไม่ต้องกลัวว่าสลิงจะใส่ไม่ได้ใหญ่ๆก็ใส่ได้จะเห็นว่าเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับ นี่แหละครับอ่ะทีนี้มาดูว่า เราใช้ไอ้เจ้าตัวรอกเพิ่มกำลังยังไงเรามาดูสักครู่ครับ เราจำลองสถานการณ์ใช้จริงครับเราเสียบรีโมทไปเรียบร้อยแล้วเราเอาสลิงออกมา เพื่อเราจะได้ใส่รอกทดนะครับ เราจะต้องกด รีโมทนะครับให้สลิงมาออกมายาวสมมุติว่าตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับขาตู้ตรงนี้เป็นต้นไม้นะครับ เราจะต้องกดให้พอดีสองเท่าจากที่สลิงจากหน้ารถตัวนี้ ไปที่ตัวโน้นนะครับ เราก็ อ่ะโอเคนำตะขอ มาสับที่ตัวนี้นะจะเห็นว่าเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับ เราสับนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสแนปบอกใส่เข้าไป เราจับถ่างนะครับถ่างแบบนี้ นะแล้วก็อีกเราก็กดรีโมทออกไปนะครับ แต่ว่าเรากดรีโมทเพราะว่าจริงๆเราใช้เกียร์ฟรีง่ายกว่านะครับปลดเกียร์ฟรีแล้วดึงได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องเปลืองพลังงานครับก็คือไฟฟ้าแต่กรณีนี้เราไม่สามารถที่จะ ปลดเกียร์ฟรีได้เพราะว่ามันปิดโดนปิดรูนะครับเราก็ต้องใช้กดไฟฟ้านะกรณีกดไฟฟ้าเราก็กดไป ปล่อยบ้างนะครับ อ่า โอเคสมมติว่าเราถึงต้นไม้หลักวินแล้วนะครับเราไปดูใกล้ๆนะครับเราต้องทำอะไรต่อ จุดที่ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่เราต้องมีโอเมก้าอีกตัวนะครับเพื่อจะคล้องตัวนี้เข้าไปนะครับ หรือตัว U ก็ได้ครับเรียกตัว U ก็ได้หรือโอเมก้าอะไรเงี้ย นะเราก็ร้อยเข้าไปตรงนี้เราจะจากโอเมก้าก็มาเข้าเชือกนะครับที่เป็นผ้าใบหรือโซ่ก็ได้นะ แล้วก็นำไปพันกับต้นไม้สมมติว่าอันนี้ต้นไม้นะครับ เราก็ไปพันนะพอไปพันเสร็จปุ๊บอ่าสมมติว่าเกาะกับต้นไม้แต่อ่าสมมติคน ช่างผมเนี่ยเป็นเป็นต้นไม้แล้วกันมันก็จะอยู่สภาพนี้นะเดี๋ยวผมจะกลับไปกดรีโมทนะครับ เรากลับมากดรีโมทนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ เราอยู่ในรถก็มองภาพมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเสื้อสีน้ำตาลนั้นเป็นต้นไม้นะครับ ผมก็จะกดรีโมทเลยครับ ท่านท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันกลายเป็นสองเส้น นะ มันกลายเป็นสองเส้นแล้วนะครับ อย่างเงี้ยใส่แรงมันจะเพิ่มเป็นสองเท่านะครับ อ่าวินมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เส้นหลัก ที่ออกมาจากตัววินเนี่ยนะครับ อันนี้หนึ่งแรงละ นะหนึ่งแรงแล้ว สมมุติว่าได้ หมื่นสองพันปอนด์เส้นนี้คือหมื่นสองพันปอนด์พอเรานำไปวนก็ลอกทดตัวโน้นเสร็จปุ๊บแล้ววนกลับมาเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเส้นที่สองนะครับ เส้นที่สองนี้ก็คือ อีกหมื่นสองพันปอนด์ดังนั้น
Oh yeah.
หมื่นสองพันปอนด์บวกสองหมื่นสองพันปอนด์ มันก็จะกลายเป็นสองหมื่นสี่พันปอนด์สองหมื่นสี่พันปอนด์ที่เกินสิบตันแน่นอนครับยังไงก็เดินขึ้นครับ แล้ววินก็ไม่กินไฟด้วยนะ นี่คือข้อดีในการใช้รอกทด เป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ มีไว้คุ้มครับ เพราะว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าถ้ามีไหม้แตกหักมันไม่มีประกันนะครับนะ ช็อตอะไรพวกนี้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับ ไม่ใช่วินอย่างเดียว ไม่มีประกันครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมขอ ปรับปรุงการใช้ตะขอรอกทดตัวนี้ใหม่นิดนึงครับ เติมอีกนิดนึงครับ เพราะว่าตะขอที่เรามาสับตรงนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ แรงดึงมันจะไปหล่นที่กันชนทั้งหมดนะครับ ซึ่งกันชนอาจจะเสียหายได้ แนะนำให้ย้ายตะขอตัวนี้ไปเกี่ยวที่ ตะขอของคัสซีแทนนะครับ
Oh yeah.
อ่า อยู่ตรงนี้ อ่าเราเอาสไลด์บอกเกาะใหม่ แล้วเราก็เกาะเหมือนเดิมครับ แบบนี้ รับรองว่ากันชนไม่เสียหายแน่นอนนะครับ นะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เราเสริมความแข็งแกร่งด้วยกันชนเหล็กเนี่ยนะครับ เพราะว่าบางทีเราถอยไปเนี่ย กันชนตัวนี้จะได้ปะทะก่อนนะปะทะกับต้นไม้ก่อน เพราะว่าไปคนเดียวหรืออะไรเงี้ยเราถอยหลังเราอาจจะมองไม่เห็น เราก็จะได้กัน กันชนเหล็กตัวนี้ปะทะเข้าไปนะครับ จะได้ไม่ต้องโดนตัว body นะครับอ่ะมาดูใกล้ๆนี่ครับกันชนเหล็กทั้งดุ้นเลยครับนะ ก็ มันจะแข็งแรงครับ ถ้าเป็นกันชนเหล็กนะครับ แล้วขยับสูงขึ้นมาก็ใส่ ขอบ ไฟท้ายนะครับ ให้ดูสวยขึ้นอีกนะแล้วก็บรรทุกหนักเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ นี่คือคอกก็คงจะต้องใส่เต็มนะครับ ใส่คอกสเตนเลส มันชุบโครเมียมนะครับ ไม่ใช่สเตนเลสนะ ก็กัน โยออกอ้าออกนะครับ แล้วก็มีเสริมแหนบครับ มีเสริมแหนบให้แข็งแรงขึ้นไปอีกเนี่ยครับนะฮะ จะเห็นว่าแหนบเนี่ย รับน้ำหนักได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันทุกหนัก ก็จำเป็นที่ต้องเสริมแหนบครับขยับมาดูจุดหนึ่งครับ อันนี้คือคิ้วล้อนะครับ แต่งให้ดูทรงสปอร์ตขึ้น คือใช้งานได้ด้วยแล้วก็เที่ยวได้ด้วย เที่ยวได้ด้วยนะครับ มันก็เลยต้องมีคิ้วล้อ แล้วก็อันนี้มี diff lock ไฟฟ้ามาให้จากโรงงานนะครับ ส่วนกันชนด้านหลังครับท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆครับ อันนี้กันชนหลังที่ถูกถอดออกนะครับ กันชนเดิมโรงงาน อันนี้ก็เก็บไว้ครับ มันก็มีมูลค่าของตัวกันชนของมันอยู่แล้วนะครับทีนี้มาดูถัดมาครับ ก็คือ บันไดเหล็กครับ เอาไว้เหยียบแล้วก็เอาไว้ดันกัน โดนต้นไม้ด้วยนะครับอ่าเลยนะแล้วเหยียบขึ้นไปเลยเปลี่ยนล้อให้ใหญ่ขึ้นมาอีกเล็กน้อยของ Maxxis นะครับ โอเค ถัดมาดูสำคัญเลยครับสติ๊กเกอร์สวยๆครับ ทำให้ดูทรงสปอร์ตขึ้นไปอีกก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ มาดูตัว winch ครับ ตัวนี้แหละสำคัญเลยครับท่านผู้ชมตัวนี้แหละสำคัญเลยครับ เพราะว่า ตัว winch เนี่ยนะครับ อย่างที่เรียนไปในตอนต้นของรายการนะครับ ว่าเป็นรถที่บรรทุกหนัก เพราะนั้นหัวใจสำคัญก็คือเจ้าวินไฟฟ้าที่ถูกติดตั้งอยู่ในกันชนเหล็ก อของตัวนี้นะครับ กันชนตัวนี้เป็นของที่ เค ที ซี เมื่อใช้งานหนักเราก็ต้องดามถาดด้านในซึ่งจะมองไม่เห็นนะครับ เราดูจากภายนอกเนี่ยมองไม่เห็นเลยครับ แต่ที่เรามองเห็นก็คือ roller winch ด้านหน้านี่ครับ กล้องมาดูใกล้ตรงนี้นะครับ นี่คือเราเพิ่ม roller แล้วก็เพิ่มบานพับตรงนี้เราต้องแก้เพิ่มเข้าไปนะครับ เพราะว่าเกาะตรงหัวน็อตตรงนี้ไม่ได้นะครับ นะแล้วเราก็ ย้ายปลั๊กนะฮะปลั๊ก รีโมทมาไว้ด้านหน้า นะมาไว้ด้านหน้าเพื่อให้ เสียบปลั๊กได้ง่ายนะครับนะตัวนี้ก็ปิดเปิดเวลาจะไปไม่ใช้งานเราก็ปิดอย่างนี้ คราวนี้เวลาโยกเกียร์ฟรีทีนี้ก็มาถึงเรื่องของการปลดเกียร์ฟรีวินครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่ากันชนเนี่ยถูกปิดอย่างมิดชิดเลยครับ ไม่สามารถที่จะล้วงเข้าไปปลดเกียร์ฟรีได้เลยครับนะไม่ว่าจะด้านล่างด้านบนไม่สามารถที่จะล้วงเข้าไปได้เลยครับแต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งครับ ก็คือจุดนี้ครับ จุดนี้ถ้าลูกค้าต้องการที่จะใช้เกียร์ฟรีแนะนำให้ถอดนะครับเป็นไขควง สกรูแค่สี่ตัวถอดออกนะครับมันก็จะล้วงเข้าไปปลดเกียร์ฟรีได้นะครับแต่ว่าเราไม่ถอดออกเพราะว่าให้ต้องการให้ลูกค้านั้นไปถอดเองเพราะว่าเราถอดไปแล้วเนี่ยมันถ้าถอดไปแล้วมันจะไม่เหมือนฝั่งนี้ เนี่ยจะเห็นว่ามันจะไม่เหมือนกันพอไม่เหมือนกันเนี่ยลูกค้าจะทวงไอ้เจ้าตัวนี้นะลูกค้าจะมาทวงไอ้เจ้าตัวนี้เราก็เลยไม่ถอด ให้ลูกค้าไปถอดเองนะครับให้ไปถอดเองเพราะบางคนต้องการจะเก็บไว้ เราก็เลยไม่ถอดนะครับให้ลูกค้าถอดสี่ตัวนี้แล้วก็ถอดออกมาแล้วก็ล้วงเข้าไปปลดเกียร์ฟรีได้เลยครับเราจะเริ่มด้วยรีโมทสายก่อนนะครับ ว่าเราใช้ยังไงครับ นะก็ปลั๊กจะมีสี่รูตรงนี้แล้วก็มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ อ่าท่านผู้ชมต้องสังเกตเขี้ยวตรงนี้นะครับต้องใส่ให้ตรงครับแล้วเราก็มาเสียบที่ปลั๊ก อ่านี่ครับมันก็จะมีเขี้ยวด้วยอ่าเราก็เสียบอย่าใช้แรงนะถ้าไม่ตรงให้หมุนหมุนไปนะครับ อ่าสมมติกรณีไม่ตรงเดี๋ยวลองเสียบใหม่ดูฮะถ้าไม่ตรงมันจะไม่เข้านะครับ เนี่ยมันจะไม่เข้าเราก็หมุนหาเอาจนกว่าจะเบาอ่าอย่างเงี้ยเรียบร้อยเสร็จแล้วเราจะใช้งาน เปิดนะเปิดขึ้นมา แล้วเราก็กดรีโมทได้เลยครับ แล้วก็ จะกดเข้าเนี่ยต้องให้วินนิ่งเสียงเงียบก่อนนะครับอ่าแล้วกดเข้า อ่าอย่างนี้ อ่าแล้วก็หยุด หยุดล่วงหน้านะครับอย่าไปให้ตะขอนั้นชนแล้วค่อยหยุดนะครับเพราะว่าจะเกิดการ แรงกระแทกนะครับอ่าทีนี้มาดูรีโมทสายครับ เราจะต้องสลับกันใช้นะครับ เราก็ดึงนะครับ อ๋อลืมนิดนึงลืมผูกบอกให้ผูกอ่ะ เดี๋ยวลูกค้ารีโมทสายก่อน รีโมทสายครับลืมไปนะครับก่อนเสียบให้ผูกก่อนนะครับ ให้ผูกอย่างนี้นะครับ ผูกพอหลวมๆครับแล้วก็ค่อยไปเสียบนะครับเพื่อเราจะได้ เวลาเรา ดึงเนี่ยมันจะได้ปลั๊กสายไฟจะได้ไม่ขาดในนะครับแล้วถ้าสายไฟเนี่ยเราก็ไปพาดบนกระจกโน่นนะครับไอ้ที่ปัดน้ำฝนนะครับอ่าโอเคตอนนี้เข้าใจแล้ว ตอนนี้เราก็ถอดครับ องค์ประกอบของรีโมทไร้สายก่อนมันจะมีอยู่สองชิ้นนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็คือตัว ตัวรับนะครับตัวนี้เรียกว่าตัวรับนะครับ นะตัวนี้เรียกว่าตัวส่งนะครับก็คือไว้เอาไว้ที่ผู้ใช้นะครับตัวนี้จะต้องถูกเสียบไปที่แทนปลั๊กที่กล่องนะครับ นะก็มันก็จะมีปลั๊กเสียบตรงนี้นะครับแต่ข้อสังเกตนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ดูเลขครับ ตรงนี้ก็มีผิดกันเยอะนะครับ เลขตรงนี้ นะหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ จะต้องตรงกันนะครับ นะถ้าเกิดมีการสลับจะใช้งานไม่ได้นะครับอ่ะโอเคทีนี้เราก็ นำปลั๊กไปเสียบ นะพอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องล็อก ล็อกติดไว้นะครับอย่าให้สายมันแกว่งไปแกว่งมาอย่างนี้นะครับเพราะว่า ไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวสายไฟขาดนานนะขาดในแล้วจะรีโมทไร้สายจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะรีโมทไร้สายเป็นตัวแถมนะครับ ไม่ไม่มีประกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องล็อกไว้ก่อนอันนี้เราสาธิตก็ไม่ต้องล็อกนะครับ คราวนี้เราก็มาปลด on off ครับ power ครับกดค้างไว้นะครับ จนกว่าไฟ แอล อี ดี ด้านบนจะติดนะครับ นะอ่าติดแล้วแสงอาจจะไม่พอ นะอ่าเห็นแล้วนะครับอ่ะทีนี้ทางปุ่มซ้าย คือปุ่มกดปุ่ม วินเก็บเข้าปุ่มขวาคือกดคลายเอากดคลายก่อนนะครับ โอเค นะเราให้นิ่งเช่นเดียวกันนะครับจะเห็นว่าไม่มีสายสายไฟแล้วนะครับอาทีนี้กดกดเก็บครับ โอเค ท่านผู้ชมครับ อันนี้คือวิธีการใช้ วินรีโมทไร้สายนะครับ ท่านผู้ชมครับวินตัวนี้ดึงได้ประมาณห้าตันนะครับเจ้ารถ
Oh yeah.
คันนี้บรรทุกตัวรถก็น่าจะตันตันครึ่งโดยประมาณนะครับแต่บรรทุกเนี่ยเกินตันนะรวมๆแล้วเนี่ยเท่าที่ฟังดูเนี่ยน่าจะมีถึง สี่ถึงห้า ตัน เมื่อน้ำหนักเยอะขนาดนั้นนะครับวินมอเตอร์เล็กไม่น่ารอดครับเพราะว่าภาคใต้เนี่ยเป็นอะไรที่เวลาล้อจมเนี่ยจมมิดเลยครับเรียกว่ากันชนแทบจะถูพื้นเลยอย่างเงี้ย นะเมื่อกันชนถูพื้นอย่างเงี้ยทำให้วินเนี่ยลากหนักมากนะครับเพราะฉะนั้นทำงานหนักมากพวกมอเตอร์วินเล็กๆเนี่ยไม่รอดครับนะมันไม่เหมือนออฟโรดนะครับมันไม่เหมือนออฟโรดเข้าใจส่วนหนึ่งก็คือออฟโรดเขารู้จักใช้อุปกรณ์ ค่อนข้างแม่นกว่าแต่ว่าถ้าเป็นชาวไร่ชาวสวนบางทีเขายังไม่เข้าใจเรื่องการใช้งานเพราะนั้นวินธรรมดาใช้ไม่ได้แน่นอนครับ นะเมื่อใช้ไม่ได้ก็จะเป็นปัญหาในเรื่องการบำรุงรักษาซึ่งลูกค้าบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจเพราะฉะนั้น เเราก็จะต้องแนะนำด้วยว่าวินที่เหมาะสมในที่อึดๆเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง อึดเนี่ยเราวัดจากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแน่นอนครับเราก็จะพยายามให้ไปดูคลิปผ่าวินเพื่อดูไส้ในว่าว่า เจ้าวินที่มีความเหนียวอึดเนี่ยมอเตอร์ต้องเป็นมอเตอร์แท้นะถ้าเป็นมอเตอร์เทียมตัวเล็กๆมันไม่รอดอยู่แล้วครับนะมันจะให้ทนเหมือนมอเตอร์ดีๆใหญ่ๆเป็นไปไม่ได้ครับวินมันไม่ใช่เกรดเดียวกันนะซึ่งหลายท่านเนี่ยเข้าใจว่าวินเนี่ยเกรดเดียวกันหมดทุกยี่ห้อไม่ใช่ครับความเหนือความอึดความไม่เท่ากันนะรถเราก็ต้อง แนะนำลูกค้าว่าวินตัวไหนที่เหมาะกับงานของลูกค้า ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า วินเนี่ยนะครับเวลาเจอหนักๆหรือกดหนักๆเนี่ยอาการวินจะเป็นอย่างไรนะครับ อาการที่จะไปเจอหนักๆเนี่ยก็จะด้วยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับอย่างตั้งใจก็คือเราก็ทดสอบกันเองเนี่ยแหละครับเพื่อให้หนักๆเพื่อเราจะเราจะได้รู้พละกำลังของตัววินนะครับ แบบไม่ได้ตั้งใจก็คือบางครั้งเราไปเข้าป่าเนี่ยแหละครับไม่คิดว่าจะหนักแล้วครับแล้วก็ไปเจอสถานการณ์พายุเข้าฝนตกหนักอย่างอย่างรุนแรงส่งผลให้เราเนี่ยนะครับต้องใช้วินกันอย่างหนักจนส่งผลให้กับตัววินครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับ การทดสอบวินด้วยด้วยตัวเองเนี่ยครับก็จะทำให้เรารู้พละกำลังของตัววินส่งผลให้เราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยง มากจนเกินไปเมื่อเจอสถานการณ์หนักๆนะครับเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุผลที่ทำไมเราจะต้องทดสอบวินครับคำตอบก็คือ วินประสิทธิภาพไม่เหมือนกันนะครับแม้แต่ยี่ห้อเดียวกัน นะครับก็ยังประสิทธิภาพไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่า เราซื้อวินมาหนึ่งตัวเนี่ยนะครับเราได้อะไรไส้ในมาให้เราบ้างความปลอดภัยมีมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นมีวิธีเดียวครับเราจะต้องทดสอบก่อนการใช้งานจริงเมื่อไปเจอสถานการณ์สถานการณ์คับขัน ก็จะส่งผลให้เรา ปลอดภัยและสามารถจะ ออกมาจากป่าได้ หรือตัววินที่สำคัญที่สุดในอุปกรณ์ออฟโรดก็จะพาท่านออกมาจากป่าได้ครับ มีลูกค้าหลายท่านนะครับ โทรมาแจ้งให้ทราบว่า เ, เสียเงินเป็นแสนเพราะว่าวินตัวเดียวครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าไม่เวลาเราไปเที่ยวจริงเราก็คิดว่าจะแค่ติด วินใช้นิดๆหน่อยๆนะครับแต่สถานการณ์จริงไปเจอ ฝนเข้าพายุกระหน่ำก็ต้องวินกันทั้งวันทั้งคืนครับ ส่งผลให้วินเสียหาย แล้วก็วินก็จะค่อยๆลามไปเสียหายไปทีละตัวสองตัวจนเหลือวินน้อยมากครับ วันอาทิตย์แล้วจำเป็นจะต้องออกจากป่าให้ได้ ดังนั้นก็ต้องหาวิธีแก้ไขเพื่อให้รถนั้นออกมาออกจากป่าให้ได้ ก็ต้องบู๊แลกแจกแถมอัดกันอุตลุดผลที่ตามมาก็คือเครื่องเสียหายครับ เมื่อเครื่องเสียหายก็ต้องไปจ้างชาวบ้านมากู้รถ แล้วก็ต้องอุ้มเครื่องไปแก้หรือไปซ่อมกันในป่า เปลี่ยนเครื่องกันในป่า เสียเงินมหาศาลเลยทีเดียวครับ ดังนั้นในคลิปนี้นะครับ เราจะนำวินล็อก หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์นะครับ เป็นวินราคาถูกนะครับ ราคาไม่แพง มานำมาทดสอบกันว่า เวลาเจอสถานการณ์หนักๆ อาการจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมครับ ทำไมต้องเป็นล็อก หมื่นสามพัน ปอนด์ที่ติดตั้งกันเยอะหลายคันทีเดียวครับ เพราะอะไรเรามาชมกันครับ การเบรกรถล้อตายอย่างนี้เนี่ยนะครับ ถ้าวินไม่ใช่แรงดึงแท้นะครับ ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ควันขึ้นครับ แต่เจ้าล็อกราคาถูกแต่กลับลากได้ครับ
เบรกดิ เร่งเครื่องด้วย เร่งเครื่องด้วยเร่งเครื่องด้วย เบรกแล้วตาย นะนี่เดินสบายสบาย ครับเบรก นะเบรกล้อตายนะครับ เบรกล้อตายนะครับ นะเก็บยาวๆ
ท่านผู้ชมทางบ้านควรจะทดสอบ วินอย่างนี้นะครับ ในที่แห้งๆหรือบนปูนแบบนี้นะครับ เราจะเห็นข้อเท็จจริงว่าวินของเราจะอึดหรือไม่เวลาใช้งานจริงอุปสรรคหนักๆเนี่ยเราจะได้รู้พละกำลังวินอย่างแท้จริงครับ และที่สำคัญควรจะทดสอบเบรกของตัววินด้วยครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและคนในรถครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ พัทยาขับเข้ามากู้ครับ มาดึงรถจิ๊บ แล้ววินอะไรรู้ไหมฮะ เอาวินล็อกมากู้ โอ้โหวินล็อกอีกแล้วครับ งานนี้วินล็อกทำงานหนักครับออกศึกครับเอาละเก็บแล้วครับ
เก็บครับเก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
โอ้สองคันรวดครับ วินล็อกครับโอ้โห หัวยุบเลยครับ กดวินอะไรนี่ยุบเลยครับ มีไฮวินด้วย มันเป็นมอเตอร์เล็กนะครับ
ดึงกันที่แรกมันไปแล้ว
อ้าวนี่คันที่หนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ดึงรถแบบชันๆท่านผู้ชมมองดูมุมดีๆนะครับ ส่วนใหญ่วินล็อกเนี่ยไปใช้งานกันหนักๆไม่น้อยทีเดียวครับเพราะว่า เป็นวินที่ราคาถูกเสียหายก็ไม่เป็นไร แต่ผลที่ตามมามันกลับไม่เสียในทีครับเพราะฉะนั้น พอสถานการณ์อย่างนี้ คนก็เริ่มเริ่มมองเห็นว่าเออของล็อกเนี่ยมันไม่ธรรมดาดึงจนล้อหลังเนี่ยลอยอย่างขนาดนั้นยังลากไปได้เลยครับ นี่อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเราจะมองเห็นว่า รถที่คว่ำหรือตะแคงเนี่ยครับจำเป็นที่ต้องดึงขึ้นมาก่อนนะเพื่อจะได้จับตั้งได้ ท่านผู้ชมจะสังเกตง่ายๆครับเวลาปล่อยรีโมทรถจะไม่ไหลกลับ อันนั้นเรื่องของระบบเบรกวินที่สำคัญ ที่ท่านผู้ชมจะต้องมีมากๆเลยครับเพราะว่า ชีวิตบุคคลที่อยู่ในรถ ขึ้นอยู่กับเบรกของตัววินครับ